หนึ่งก็คือว่าลูกค้าเนี่ยมาสั่งเครื่องดื่มหวานน้อยกันเยอะขึ้น เราก็เริ่มแปลกใจ ต่อจากนั้นเนี่ยเราทางอเมซอนเนี่ยเราก็เริ่มหาข้อมูลแรกที่เราได้เลยเราได้จากสำนักโภชนาการของมหาลัยมหิดล นะครับว่าแบบสำรวจเนี่ยบอกเลยว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องสุขภาพเยอะขึ้น แล้วก็เราเข้าไปทำการบ้านเพิ่มเติมขึ้นว่าประชาชนคนไทยเนี่ยบริโภคน้ำตาลกันมากน้อยแค่ไหน ในช่วงที่เราสนใจกันเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะเราต้องมาศึกษาตัวเราเอง พอเราศึกษาตัวเราเองเนี่ยเราก็มาทำแบบสำรวจกับลูกค้าเราเอง ผลสุดท้ายตรงกันกับที่มหาลัยมหิดลบอกว่าลูกค้าใส่ใจเรื่องสุขภาพเยอะขึ้น พอหลังจากที่ 4 กรัมเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งหนึ่งนะครับ มันเกิดขึ้นลดความช่องว่างระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน เราทำงานใกล้กันมากขึ้น
ในส่วนของอินทนินเองเนี่ยนะครับ พอปี 64 นะครับ เราเข้าสู่โครงการหวานน้อยสั่งได้นะครับ โดยการทำโปรโมชั่นไปยังเครื่องดื่มที่หวานน้อยนะครับ อันนี้น่าจะรุนแรงสุดตรงที่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่โปรโมชั่นอเมริกาโน่หวานน้อย และจะได้รับส่วนลด 5 บาททำให้ได้รับการตอบรับแล้วเราอยากให้ลูกค้าได้ลิ้มลอง dialogue ของบาริสต้าอินทนินนะครับ ก็จะถามทุกครั้งที่สั่งเครื่องดื่มว่ารับความหวานระดับไหน ก็ เป็นความรู้สึกจริงๆที่ว่าถ้าสั่งเพิ่มหวานเนี่ยต้องแอบกระซิบแล้วทุกคนในร้านจะหันมามองนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวใส่2ช้อนชาหรือเปล่าเราไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในร้านกาแฟเราต้องดูดีไว้ก่อนนะครับเราต้อง keep look นะครับ
ครับ
อย่าไปสั่งทะเลอะทะล่าหวานมากหวานปกติไม่ได้นะครับต้องหวานน้อยเนี่ยไม่หวาน
พอทั้งแถวเลยนะครับพอทั้งแถวเลย
ใช่ใช่ ผมส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ได้ลองชิมชาเขียวที่เป็นสูตรหวานน้อยครับอาจารย์ ก็ยอมรับว่าอีกสักนิดหนึ่งจะเป็นยาแล้วหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมก็บอกกันมันไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อินทนินก็ยังยินดีนะครับ ในปี 65 เราเข้าร่วมโครงการหวานน้อย100% นะครับ และปีนี้น่าจะมีโครงการนะครับที่ประเทศไทยหวานแค่ไหนพอ อินทนินก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนร่วมกับกรมนะครับ และก็เพื่อนๆในแต่ละแบรนด์อย่างเต็มที่ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับเชฟอ้ำนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าทาง Impact ของเราเนี่ยนะครับดำเนินธุรกิจในการให้เช่าพื้นที่นะครับในการจัดแสดงสินค้าแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำควบคู่ไปด้วยก็คือการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับทั้งในสถานที่แล้วก็นอกสถานที่ อีกส่วนหนึ่งที่บางท่านอาจจะไม่ทราบก็คือว่าทาง Impact ของเราเนี่ยมีร้านอาหารในเครืออยู่ถึง 19 แบรนด์นะครับแล้วก็มีสาขาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยกว่า 30 สาขา นะครับดังนั้นธุรกิจของเราเนี่ยครับเป็นธุรกิจที่รับผิดชอบโดยตรงกับอาหารการกินของแขกของเรา นะครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะคะแล้วก็รวมทั้งในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของนมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้สัญลักษณ์มากที่สุดนะคะเฉพาะเครื่องดื่มเองเนี่ยเกือบ70%นะคะท่านสามารถทำได้ลงมาเหลือ6%นะคะเราก็ขอความเชิญชวนนะคะว่าเป้าต่อไปนะคะเราคงจะทำการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะในแง่ของการที่อาจจะลดลงมาเหลือ5%นะคะรวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะซึ่งอาจจะมีแนวโน้มในทำนองเดียวกัน
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะคึกคืนเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็จะเห็นว่ามีคนรักสุขภาพมาร่วมงานเยอะนะคะ
อืม
เราก็จะมีสลัดเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นเมนูที่เราได้รับเป็นเมนูชูสุขภาพของกรมอืนามัยของสำนักโภชนาการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ มครับผม
แล้วก็มีแซนด์วิชนะคะ
นี่เลยใช่ไหม ได้เมนูชูสุขภาพหมดเลย
ใช่ค่ะเราจะมีตราสัญลักษณ์เมนูชูสุขภาพทุกกล่องเลยนะคะ
อ๋อ มาจาก Impact ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาจาก Impact นะคะ แต่ว่าเราเปิดร้านที่นี่นะคะ ชื่อร้าน East Cafe by Impact ค่ะ
อืม
อยู่ตรงกรมอนามัย
เพราะนั้นเนี่ยเช้าเช้าเนี่ยมาร้าน Eat Cafe เจอสินค้าพวกนี้วาง
แน่นอนค่ะ
เต็มเชลฟ์
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยมาดู โอ้โหสลัดทูน่าแซบสลัดซีซ่าไก่
ค่ะ อันนี้จะเป็นทูน่าแซ่บค่ะ สำหรับคนที่ชอบอะไรแซ่บๆเครื่องดื่มนะคะจะเป็นน้ำอัญชันดอกมะพร้าวนะคะซึ่งจะเป็นความหวานธรรมชาติจากดอกมะพร้าว
ด้านนี้มีอะไรครับพี่ อืม ครับ
สั่งได้นะคะจะหวานแค่ไหน 25% 50% หรือ 75% นะคะ บางคนก็ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะคะได้
นี่ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะเราจะเลือก
สัญลักษณ์หวานน้อยสั่งได้ ที่ร้าน
ใช่
East El Cafe นะครับ สั่งได้เอา
ค่ะ
75 เอา 50 เอา 0 ได้หมดเลย
ได้ค่ะตามใจชอบ
โอเคพี่ขอบ